ไม่ต้องขอบคุณผมเว้ยพี่ต้องขอบคุณ FC เว้ย FC นี่แม่งสำคัญนะเว้ย
นะครับ
ใช่ปะ
ขอบคุณ FC มากๆด้วยนะคะ
ก็ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้เนาะเอาไว้ต่อทุนพี่คนเราแม่งต้นทุนไม่เหมือนกัน พูดก็ซึ้งไอ้เหี้ย สู้ๆพี่สู้ๆ เอาไว้ทำมาหากิน อ่ะสวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็ จะส่งมอบรถให้พี่กับแฟนพี่เขานะครับไปดำเนินชีวิตต่อนะครับคนบอกแล้วต้นทุน นี่ต้องขอบคุณนะครับน้องๆ FC นะครับที่คอมเมนต์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดไลค์นะ คนแชร์ประมาณ 2,000 กว่าแชร์ป่ะหรือ 3,000 ผมจำไม่ได้แล้วก็คนเม้นต์ประมาณ 3,000 กว่าเม้นต์แล้วก็คนกดไลค์เยอะอยู่นะ ก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้พี่เขานะ ดูดิ ผมหาทางเข้ากว่าจะเข้าได้นะมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่งเว้ย คนเราต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ ฝากถึงไอ้พวกเห็บหมานะครับที่คอมเมนต์นะครับเนาะ ผมไม่ได้สร้างภาพ ผมต้องบอกก่อนว่ากว่าผมจะมีทุกวันนี้ได้นะกว่าผมจะดังมาได้นะ ผมผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับผมหมดเยอะเนาะใครไม่รู้หรอกว่าผม ลึกๆแล้วผมเป็นยังไงมั่งนะแต่ก็ขอบคุณนะครับ FC นะครับที่คอย support ผมบางอย่าง อันนี้ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะ ต้องขอบคุณ FC ทุกคนนะ ที่คอยสนับสนุนนะ อันนี้ผมไม่ได้มาเตรียมก่อนนะผมให้แบบงงๆเลยนะ ผมไม่รู้แกอยู่เปล่า เฮ้ยอยู่ เห็นไฟละ อยู่ ชีวิตเลย แอนแดน ลูกพี่อยู่เปล่า เฮ้ย ดีใจแล้วครับเป็นไงครับของจริงครับ กลับรถก่อน แดนแดน ทำอะไรอยู่ครับลูกพี่ แดนแดนแดน ขับก่อน test ก่อนเลยลูกพี่อะ ดับเครื่องก่อน ถุงพลาสติกมาแถมให้ลูกพี่อะไว้ใส่ของ มาจากไหนวะถุงพลาสติก อะลูกพี่ พอใจยังอะรถอย่างงี้ ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวต่อข้อขึ้นไปอีก
พอแล้วครับ
เฮ้ยร้องอีกแล้วโอ้โหเนี่ยร้องตลอดเลยพี่ไม่ต้องมาขอบคุณผมเว้ยพี่ขอบคุณ FC เว้ย
ครับ
FC เขาฝากแชร์แล้วก็คอมเมนต์
ครับ
พี่ต้องขอบคุณพวกนั้น ผมก็มีหน้าที่ที่คอย support ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันผมก็ถามว่าอันนี้ผมก็ไปซื้อมาผมก็มาต่อให้ผมก็ช่วยให้พี่ไปแบบไปต่อยอดอีก ขอให้พี่แบบสู้ๆนะพี่เนาะ
ครับ
คำพูดผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาไม่ซึ้ง แต่มันอยู่ที่การกระทำคนเรามันคนรักก็มีคนเกลียดก็ผมก็มีผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แล้วนี่พี่ทำอะไรอยู่กินข้าวเหรออุ้ยอ่ะลองขับดูลองสตาร์ทขับดูก่อนอ๋อถุงไว้ก่อนเอาถุงไว้ก่อน ไปใส่เสื้อก่อนป่ะพี่ป่ะโอ้โหกำลังนอนเลย โอ้โหไง พี่ขอร้องไห้อีกแล้ว พากูจะร้องไห้ไปด้วยอีกรอบนึงเนี่ยรอบที่แล้ว พาพี่หญิงพาพี่ผู้หญิงนั่งด้วยดิสองคนเลยเนี่ยลองดูว่ามันได้หรือเปล่าเฮ้ย เล่ม อยู่ในรถ เดี๋ยวต้องวิ่งไปเอาเล่มมาให้ เล่มมีนะเดี๋ยวผมไปเอาเล่มให้อยู่ในรถ เล่มกับพรบอยู่ในรถ ลืมนึกขึ้นได้ อยู่ในรถ เดี๋ยวเอาเล่มมาให้ มีเล่มเขียวมีชุดโอนอะไรไม่ต้องกลัวว่ารถผิดกฎหมายรถถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดทะเบียนได้ไม่ต้องกลัวเราไม่ได้อาย พี่ลองสตาร์ทดูก่อนแล้วพี่ลองไปขี่ เนี่ยแล้วนี้เดี๋ยวต้องไปคืนขออนุญาตพี่คันนี้
ครับ
ใช่ได้คันนี้มาเอาไปคืนมาลองไปขี่ดูก่อน สตาร์ทเปิดอันนี้ยัง พี่เปิดกุญแจหน่อยอ่ะเปิดไป เปิดสตาร์ทยัง ไปลองขับดูพี่ลองขับดู
ไม่เอาแฟนซ้อนเหรอ
แฟนอ่ะไอพี่ผู้หญิงมาซ้อนกัน ลองซ้อนดูลองซ้อนดู ลองขับดูว่าได้เปล่า ผมต้องบอกน้องๆก่อนนะครับ อาจจะไม่เป็นรถคันใหม่อาจจะไม่เก่ามาก พอใช้ดำรงชีวิตต่อนะครับผมก็ช่วยได้ที่ผมด้วยผมก็ไม่ได้รวย
ครับ
นี่ไง สุดยอดอันนี้กำลังทำกับข้าวเหรอ
พี่เขายังร้องไห้อยู่
ต้องบอกนะว่าไฟหน้าไฟท้ายติดหมดไฟเลี้ยวติดนะครับไม่ใช่รถแบบกระจอกกระจอกมานะติดปะ ติดปะ
ยืนตะมาทอน
อ๋อมันไม่มีแบตดีกว่าอ๋อต้องเร่งไงติดนะครับ ติดนะ แต่ไม่ดังนะครับพี่ลองไปซ้อนลองซ้อนก่อนนะ นี่จะไปหากบนะครับนี่ซ้อนตรงนู้นเลยพี่นี่ คราวนี้ได้รถทำมาหากินแล้วพี่จะไม่ใช่ไปหายนะถอดกุญแจไปด้วยนะเวลาขี่ลองพี่ลองขี่ดูก่อน ลองไม่หยุดเลยว่ะพี่ของจริงว่ะสู้ๆพี่เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าอะไรช่างทำหลังคาอะไรผมเห็นแวบๆอยู่อ่ะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เผื่อพี่จะไปทำงานกับแกเห็นแกมาเม้นต์อยู่นะช่างทำหลังคาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูในโทรศัพท์ก่อนอ่ะพี่ลองขี่ดู
ดีมากๆด้วยนะคะ
ไปแล้วพี่ลองขับดูไปขับวนรอบนึง ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับก็ผมอาจจะมอบให้คำพูดผมอาจจะไม่ดูหรูนะอาจจะไม่ซึ้งเหมือนคนอื่นแต่ดูที่การกระทำนะครับนี่เป็นไง ไปเลยพี่ไปเลยครับแล้วก็ทิ้งบ้านตรงนี้ไว้ <laughs> โอ้พี่ยังร้องไห้ไม่หยุดนะ จริงๆผมก็อยากจะร้องนะแต่แบบสงสารพี่เขานะคนเราต้นทุนไม่เหมือนกันอย่างที่บอก
ร้องไห้แล้วปวดทั้งเมียเลย
ดูดิ แล้วเขาขี่ไปเลยเนี่ยไปเลยไม่ห่วงทิ้งบ้านด้วย ดู พอแล้วพี่กลับมาได้แล้วพี่โอ้โหรถใหม่นะครับเดี๋ยวเอาเล่มมาให้แกลืมเอาเล่มอยู่ในรถกระบะผมก็ว่าอยู่ขาดอะไรเอาไปเลยคันนี้ ไปไหนน่ะ
เรียกโกเรียกเลย
เฮ้ย มาได้แล้ว <laughs> มา นี่ยังไงเดี๋ยวจะถามว่าโอเคไหมพอใจไหมครับพี่
ดูรถคันเก่าก็ได้ดูสภาพรถคันเก่าก่อนไหม
ดู สภาพรถคันเก่าก่อนนะครับดูดิ ดู
รถทิ้งผมด้วยนะ
แต่นี่ก็เวฟเหมือนกันนะเฮ้ยตัวเดียวกันโอ้แต่สภาพแม่งไม่แตกต่างกันเลย แต่คอก เขาก็ไปเอาไปทำมาหากินเนาะผมก็ช่วยได้นะ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้พี่เขามาขอบคุณถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีเบิร์ดวันว่างแล้วก็ไม่มีพี่ด้วยนะต้องบอกก่อนขอบคุณนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ love love หรือว่ารักรักรักอะไรก็ได้คอมเมนต์พี่มาโหร้องไห้ไม่หยุดเลยเนี่ยนี่ไง มาแล้ว จอดตรงนี้พี่ เดี๋ยวผมไปเอาเล่มกับชุดโอนมาให้มันอยู่ในหลังรถไฟหน้าติดอยู่นะ น้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายนะครับต้องบอกก่อนนะกล้องมาดูนะครับน้ำมันเบนซินยังเต็มอยู่นะผมเติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ น้ำมันเครื่องผมก็ถ่ายให้พี่เรียบร้อยแล้วนะ น้ำมันเครื่องก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ที่คันนี้มันก็รั่วไปขายของตอนกลางวัน
อุ้ยยางรั่วโอ้โหดีโชคดีมากเลยดูดิ
เพราะว่าจะเอาซ่อมแล้วก็เอาไปคืนพี่เขาอ่ะ
โอ้ยางรั่ว
จ้ะ
ยางรั่วนะครับคันนี้โอ้นี่โชคดีมากเลยนะผมเอามาให้ทำคันนี้นะ
จ้ะ
ก็เอาไว้ทำบุญเอาไว้ต่อทุนพี่แล้วกุญแจเวลาพี่อันนี้พี่ก็เก็บดีๆนะเดี๋ยวแม่งหายนะพี่ผมไม่รู้ว่าแม่งขโมยเยอะหรือเปล่าเราไม่รู้นะพี่เนาะ
ขโมยเยอะค่ะแถวนี้
เฮ้ยรถใครมาอ๋อเลี้ยวทางนู้นเหรอ GPS พามาผิดแน่เลยใช่ปะ
ครับ
หลายคันเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
จะลัดไปไหนได้อะมันไปกันไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องบอกก่อน ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์มานะครับว่า เป็นไงพี่สุดซึ้งพี่ไม่ต้องขอบคุณผมเลยพี่ต้องขอบคุณ FC เว้ย FC นี่แม่งสำคัญนะเว้ย เห็นปะ
ขอบคุณ FC มากๆด้วยนะคะ
ก็ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้เนาะเอาไว้ต่อทุนพี่คนเราแม่งต้นทุนไม่เหมือนกัน พูดก็ซึ้งไอ้เหี้ย สู้ๆพี่สู้ๆ เอาไว้ทำมาหากิน
เพราะว่าคันเก่ามัน
คนเราก็ผ่านประสบการณ์ทุกคนนะผมก็มี ประสบการณ์พี่ก็อย่างว่าเนาะผมก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ มันมีช่างทำหลังคาอะไรสักอย่างนะถ้าพี่อยากไปทำงานเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ให้ สู้ๆพี่โอ้โหพาผมร้องไห้เลย อันนี้เวลาไปไหนไปทำงานก็ไปทำด้วยกันสองคนใช่ไหมครับใช่ปะ
มีอีกคนหนึ่งสองคน
อันนี้ต่อสาวความฝันให้พี่แบบไปขายของเก่าแล้วนี่เอาไปคืนใช่ไหมซ่อมเสร็จเอาไปคืนใช่ไหม อันนี้ก็ขี่บนอันนี้ได้เลยนะเพราะรถมันไม่ได้รถ ผิดกฎหมายนะครับรถมีเล่มมีทะเบียนอะไรครบนะเดี๋ยวผมเอาทะเบียนมาให้นะเดี๋ยวจากถ่ายคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมเอาทะเบียนมาให้เพราะทะเบียนมันอยู่ในรถผมลืมเอามาผมก็ว่าอยู่ผมขาดอะไรจริงๆก็เอามามอบให้เลยจะได้แบบเป็นยืนยันว่ารถแบบถูกต้องมีเล่มเขียว สุดยอดนะพี่เนาะ นี่เลยพี่ฝากขอบบอก FC อะไรนี่เลยปะ
ขอบคุณ FC มากครับที่
สุดท้ายละ
ขอบคุณ FC
ทำให้
ใช่
มากๆนะคะที่
ทุกวัน ที่ ขอบคุณครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่ เอามอเตอร์ไซค์มาให้พ่วงข้างแล้วก็เก็บของเก่าไปเรื่อยๆ
ก็สู้ชีวิตพี่เรา
ทุกวันนี้ก็ลำบาก
ใช่ผมก็ลำบากครับพี่เอาง่ายๆว่าที่
ก็คันเก่า
พี่ได้เนี่ยมันไม่ได้ผมด้วยนะมันพลัง FC ด้วยพลังแบบโซเชียลที่เขาแบบ กดไลค์จริงๆแล้วผมพูดตรงๆจากใจผมเลยนะ ถึงยอดไลค์ไม่ถึงถึงแย่ไม่ถึงนะผมก็อยากจะให้อยู่แล้วจริงๆผมอยากจะให้อยู่แล้วแหละคือเราอยากให้คนทำมาหากินเราไม่ใช่ว่ามาเฮ้ยสร้างไม่ดีแล้วมาทำดีเพื่อกลบล้างมันไม่ใช่ อันนี้ด้วยใจเราบางคนมันไม่เข้าใจมันข่าวเขามีไว้เสพถูกป่ะพี่ แต่พวกมันอะเสือกมาแดกกันผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้แหละเนาะมึงจำไว้บางที ไอ้พวกนักข่าวตัดนู่นตัดนี่ซอยอันนู้นอันนี้มาลงปุ๊บและไอ้พวกที่เสพก็ไม่รู้เรื่องก็เม้นกันไปเลยเม้นตามสนุกแต่ผมไม่อยากจะฟ้องใครนะแต่มีอยู่ไอ้คนหนึ่งไอ้ตัวหนึ่งที่ผมฟ้องก็คือ มันก้าวก่ายเกินเขาบอกว่าเขามีตังค์ก็ไม่เป็นไรฟ้องไปก็ เงินเป็นเงินสดเท่านั้นแหละครับรับคำขอโทษถ้าคิดว่าคุณมีตังค์เยอะ คุณก็คอมเมนต์มา ถ้าคุณคิดว่า คุณมีพอมีกินคุณก็ เก็บปากไว้กินข้าวเนาะเนาะ ก็ไม่อยากจะซึ้งอะไรมากมายก็ใครชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นเลย พูดเยอะเดี๋ยวก็หาว่าน้ำลาย
พี่เขาก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะคะ
ขี่ดีป่ะพี่
ฝากคลิป
ขี่ดีเนาะ
ของพี่เขาด้วย
พี่เขายังร้องไม่สุดเลยซึ้งเหรอหรือซึ้งเลย
มัน
ซึ้งหรือว่าหิวข้าวพี่
พี่ชื่ออะไรคะ
มันดีขึ้นครับ
เบิร์ดผมยังบอกลืมเลยว่าพี่ชื่ออะไรเนี่ยสองคนพี่ชื่ออะไรพี่
ผมชื่อ
อัน พี่ทิพย์
ทิศครับ
พี่ทิศ
จ้ะ
พี่ทิศเหรอ
จ้ะ
แล้วพี่อ่ะ
ปทุมพร
อ๋อพี่ปทุมพรนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่สองคนเพื่อจะเอารถคันนี้ไปสานต่อให้อาจจะไม่ใหม่ แต่ก็ไปต่อทุนไปอันนี้อันนู้นก็บำรุงนิดหน่อยอะไรอันไหนมันจะเป็นแบบเสียหน่อยแต่น้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายแล้วก็พี่ก็ขี่เป็นเดือนเลยน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายก็พี่ก็ขี่ยาวไป
ครับ
ผมก็เทสระบบให้เรียบร้อยแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ไปขี่บนถนนขี่อะไรแบบว่ารถมันใช้ได้จริงนะใช้งานได้จริงไม่ใช่ว่ารถเอาไม่ดีมานี้ คนเราก็มีต้นทุนเครื่องดีพี่ก็ผมว่าน่าจะดีกว่าคันนี้นะ น้องๆก็ลองมาดูนะแตกต่างกันนะ คันนี้กับคันนู้นก็ลองดูว่าแตกต่างกันนะครับ
คันน้าคันของน้าเขา
ยางแตกด้วย
ยางแตกด้วยนะดีนะเอารถมาให้ทันนะครับดูดิ จริงๆรถตัวเดียวกันแหละแต่ สภาพมันจะไม่โอ้โหเฮียคนละเรื่องกันเลย
ซื้อเท่าไหร่ พัน
โอ้นี่เป็นนี่เฉพาะรถอย่างเดียวเฉพาะรถ 13,000ต่อพวกไป 3,000 ก็ได้ประมาณ เกือบหมื่นกว่าบาทเกือบ 20,000 แต่ไม่เป็นไรครับก็พลัง FC ที่คอยสนับสนุน แล้วช่วงนี้เป็นไงพี่แล้ววันนี้ไปทำอะไรบ้างพี่
ด้วยนะคะ
ไป ขายของก็เอาของไปขายครับ
อืม แล้ว
ได้มาก็400 กว่าบาท
ก็ไว้ทำกินแล้วพี่ทานเหล้าทานอะไรบ้างครับเนี่ย
ไม่ครับนานๆกินเบียร์
ไม่ นานๆนานๆทีนะโอเค
นานๆทีก็บุหรี่ก็ดูดทีก็ ยาเส้นยาพัน
โอเคพี่อย่าร้อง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 สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้โอ้โห
ยาหน่อย
สุดยอด ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันพี่ผมเข้าใจถ้าพี่ร้องอย่างเงี้ยผมก็จะร้องด้วย ผมก็จะร้องด้วยเพราะผม โอ้ไม่อยากพูดอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะสุดท้ายละ อ่ะโอเคนะครับก็ จะได้มีหลักฐานยืนยันดีกว่าเพราะบางคนแม่งเดี๋ยวมันเม้นแซะอีกว่าเฮ้ยมึงให้รถเขาไม่มีเอกสารไม่มีเล่ม ผมก็เลยให้แก๊ปวิ่งมาส่งให้ง่ายดี จบ เนี่ยเล่มตรงด้วยอ่ะให้มันดูเลยเนี่ย พี่ ทะเบียนอะไรวะเนี่ยกบล512นี่นะครับกบล512จบนะสุโขทัยนะเล่มตรงนะอันนี้ชุดโอนพี่เก็บไว้นะ อันนี้พรบ เก็บไว้ อ่ะส่งมอบให้พี่สองคนเลยครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะพี่เนาะผมก็ไม่ได้อะไรจากคลิปนี้ก็ได้จากแบบFC พี่ต้องขอบคุณ FC เยอะเพราะ FC เป็นคน
มากๆนะคะ FC
เม้นมาแล้วให้ผมมาทำเนาะ
ช่วยเม้นพี่เขากดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยที่คอย support ผมแล้วผมก็ support พี่คืนไปเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคอันนี้พี่ก็เก็บไว้เลยนะเก็บไว้ดีนะพี่
มากๆนะคะ
ครับ
เก็บไว้ดีนะ
ครับ
อย่าซีเรียสพี่เอาไว้เป็นต้นทุนเราคนเราไม่เหมือนกันพี่เดี๋ยวรอผมรวยก่อนผมที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่าเดี๋ยวพี่ให้เป็น curiosity เดี๋ยวอันนี้เป็น หัวหน้าแม่บ้านเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ยังแย่ๆอยู่เลยพี่พอจบจากคลิปพี่ไปผมน่าจะ คงจะไม่มีกินละเนาะรอเลยให้พี่ไม่เครียดไงอย่าพี่ต้องยิ้มแย้มยิ้มแย้ม เนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูคลิปแล้วแต่พวกมึงดูแล้วนั่น แล้วขออีกเรื่องนึงนะครับคนทำไม่พูด คนพูด มึงทำมั่งหรือเปล่า ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ